ห้ามพูดถึงอุ๋งอิ๋งห้ามพูดถึงลูกวงเด็ดขาดห้าช่องนี้พี่น้องครับ ล่าสุดหนุ่มโจได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ เตือนอีกครั้งย้ำอีกครั้งห้าช่องนี้ ห้ามโหนวงเพิ่นเด็ดขาดนะครับ มีช่องใดแน่ติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้ได้นะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่องของบ่าวโด่งคนมักหมอลำนะครับจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะเอามาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ หนุ่มโจออกมาย้ำอีกรอบนะครับหลังจากที่หลายมือที่ผ่านมาเราสิได้เห็นนะครับช่องต่างๆเหล่านี้นะครับทำข่าวเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหนุ่มโจได้เตือนไปแล้วหนุ่มโจสั่งห้ามเด็ดขาดแล้วนะครับว่าห้ามพูดถึงอุ๋งอิ๋งห้ามพูดถึงลูกวงของเพิ่นเป็นอันเด็ดขาดสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก่อนผมเฮ็ดคลิปกับประมาณตีสี่นะครับพี่น้องครับหนุ่มโจได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กไว้ว่านะครับย้ำอีกที่ยูทูบเบอร์ช่องดังกล่าวผมบ่อนุญาตให้พูดถึงเอ่ยถึงวงผมศิลปินสังกัดวงผมและลูกสาวผม จะเรื่องใดๆก็ตามนะครับมีช่องใดแน่พี่น้องครับนี่เลยครับพี่น้องครับ คุยกับแม็กสตูดิโอคลื่นเสียงฟ้าใส ฟ้าใสเกาะติดกระแสพี่หญิงผ้ารวย พี่จิก Channel พี่น้องครับหาช่องด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ และนะครับมีข้อความอีกครับพี่น้องครับบ่ต้องมาหวนบ่ต้องมาพูดถึงเพื่อหวังเอายอดวิว บ่ต้องมาทำคลิปพูดถึงพวกเฮาเลยคุณจะไปเล่าข่าวถึงวงไหนศิลปินไหนเรื่องไหนก็เชิญเป็นว่าพี่น้องครับ เอฟ ซี กำลังมีความสุข เอฟ ซี อีหลาจริงๆ เอฟ ซี สาวน้อยจริงๆห้ามไปสนับสนุนช่องพวกนี้ที่ก้าวมาด้านบนเพิ่นว่าพี่น้องครับ เอฟ ซี อีหลาจริงๆ เอฟ ซี สาวน้อยจริงๆควรเชียร์สนับสนุนช่องที่เป็นพลังบวก เชียร์ช่องที่ส่งเสริมศิลปินในเชิงบวกและบ่สร้างความแตกแยกให้องค์กรพี่น้องครับอืม ลงท้ายนะครับลงนามด้วยโจยมนินทร์ผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองพี่น้องครับและนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาพี่น้องครับ หนุ่มโจนะครับเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์อีกสองข้อความด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะเอาข้อความแรกนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าสังเกตบ่ครับตั้งแต่ผมประกาศห้ามยูทูบเบอร์บางช่อง บ่ให้เฮ็ดข่าวเล่าถึงอุ๋งอิ๋งและวงสาวน้อย และศิลปินสาวน้อยแทบบ่มีดราม่าเลย เอฟ ซี มีความสุขมากๆว่าพี่น้องครับ ศิลปินดูกลมเกลียวบ่มีอิหยังมาให้คิดปวดหัว ส่วนช่องที่ทำคลิปทำข่าวเล่าข่าวในเชิงส่งเสริมพลังบวกเฮารักและศรัทธาพร้อมสนับสนุนเกื้อกูลกันไปเพิ่นว่าพี่น้องครับอืม และอีกหนึ่งข้อความพี่น้องครับหนุ่มโจนะครับเพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ คนอย่างผมบ่มีดอกที่จะพักมิตรให้เป็นศัตรูเพิ่นว่าพี่น้องครับ ผมสร้างศิลปินจนมีชื่อเสียงจนวงปัง ผมต้องลงทุนลงแรงไปจนค่อนครึ่งชีวิตคน แต่ไอ้พวกชุบมือเปิบหารายได้จากการมาเกาะกระแสด้วยการทำคลิปทำข่าวในเชิงดราม่าเชิงลบๆเพื่อหวังยอดวิวนะครับพี่น้องครับสร้างรายได้ให้ตัวเองสร้างเรื่องให้ศิลปินในวงผมมีดราม่ามาอยู่ตลอด ทำให้องค์กรผมแตกแยก ผมบ่ยอมดอกลูกวงผมหาร้อยกว่าชีวิตเขามาฝากความหวังฝากอนาคตมาทำมาหากินกับองค์กรผม ผมต้องปกป้องและรักษาไว้เพื่อความมั่นคงขององค์กรและ ยืนระยะยาวที่สง่างามของศิลปินพี่น้องครับ ส่วนนะครับยูทูบเบอร์นะครับช่องดีๆมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนที่นำเสนอศิลปินสาวน้อยพูดในเชิงบวกและส่งเสริมในภาพที่ดีผมรักและเคารพศรัทธาและสนับสนุนเกื้อกูลไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับเอาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหนึ่งในนั้นนะครับช่องดีๆ ช่อง บ่าวโด่งคนมักหมอลำกับพูดในเชิงบวกเด้อพี่น้องฝากไว้อีกหนึ่งช่องนะครับพี่น้องครับช่องนี้จะเน้นทำข่าวอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวพี่น้องครับอาจจะมีเรื่องอื่นมาเสริมแน่ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องดีเรื่องที่น่ายินดีเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วนะเอามาพูดนะครับผมก็จะหยิบยกมาพูดมากล่าวนะครับแต่อันไหนที่มันทำให้คนอื่นหรือบุคคลที่สามเสียหายผมจะบ่กล่าวถึงบ่เว้าถึงนะครับพี่น้องจากไหนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโด่งคนมักหมอลำอีกหนึ่งช่องนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับคือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะครับว่าทำไมนะครับหนุ่มโจนะครับเพิ่นถึงได้สั่งห้ามเด็ดขาดหาช่องนี้พี่น้องครับหลังจากก่อนหน้านี้เนาะ หนุ่มโจนะครับได้ออกมาห้ามมาปรามแล้วครั้งหนึ่งมาสั่งเด็ดขาดว่าห้ามกล่าวถึงลูกวงของเพิ่นเด็ดขาดนะครับ และครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับเตือนย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับเพราะเริ่มจะกลับมาแล้วก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับเอ้าจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องครับสิ่งดีๆคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันจะตามมาเองนั่นแหละพี่น้องครับ คลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้พี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สวัสดีครับ